ทำไมเราไม่ลองทำขนมไข่สงขลาขายที่บรรทัดทองบ้าง ลองดูในสเกลเล็กๆ ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหาย วันแรกอะเราตั้งป้ายว่าขนมไข่สงขลาไส้เนย แต่ว่าคนเขาอะไม่เคยทานขนมไข่สงขลาไส้เนย จุดเริ่มต้นเลยอะที่มอสขายตัวขนมไข่สงขลามาจากการที่มอสอะไม่ทราบว่าขนมไข่ที่สงขลามันต่างจากขนมไข่ที่อื่น คือมอสมาเรียนกรุงเทพมาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาแล้วมอสก็อยากกินขนมไข่แบบที่บ้านแบบที่ทานตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือขนมไข่ที่กรุงเทพอะรสชาติมันไม่เหมือนกัน มันมีความกรอบ มันมีความหวาน มันไม่ได้มีไส้เนยเหมือนกันอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ารสชาติแบบเนี้ยในเมื่อเราชอบมากๆอะแล้วคนสงขลาก็ชอบมากๆ ถ้าเราลองมาเปิดตลาดที่กรุงเทพมันน่าจะขายได้เหมือนกันนะ
วันแรกขายดีไหมครับ
ขายวันแรกขายไม่ได้ค่ะ คนไม่รู้จัก คนบอกอะไรขนมไข่สงขลาคืออะไร แล้วมันต่างจากขนมไข่ทั่วไปยังไง สิ่งที่มอสทำตอนนั้นก็คือ มอสอะทำขนมน้องที่เป็นญาติอะค่ะ ยื่นขนมให้ลูกค้าชิม ลูกค้าตอนแรกก็แบบไม่กล้าชิมหรอก บางคนกลัวเดี๋ยวมันจะเก็บตังค์หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเงี้ยเราก็เรียกยื่นให้เขาทานบอกว่าลองชิมได้เลยค่ะ ลองชิมได้เลยค่ะ สิ่งที่เขาทานค่ะ พี่เปิร์ตอนนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขารับปุ๊บเดินไปอ่ะเดินกลับมาหมดเลย เพราะว่าแล้วเขาทำหน้าแบบว้าวอ่ะว่าเขาไม่เคยกินขนมไข่ที่มันรสชาติแบบนี้มาก่อน